สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาเจอกับรถยนต์คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยคันนี้ต้องเรียกว่าเป็นรถใช้น้อยมากนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียว ที่สำคัญใครที่สนใจจับจองรถยนต์คันนี้นะคะ ยังได้ของแถมอีกมากมายเลยค่ะ รถจะสวยขนาดไหนไปชมพร้อมหญิงเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ TRD มาในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมจริงๆ เพราะว่าคันที่เป็นสีขาวหลังคา black top แบบนี้นะคะ ตอนนี้นี่มีคุณลูกค้าเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยหญิงจะมาเน้นในส่วนของราคาพิเศษเช่นเดิมนะคะ คันนี้ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมาแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว TRD เขาจะมีเป็นดีไซน์เฉพาะส่วนตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กที่มาจากศูนย์เดิมของ Toyota เลยนะคะ เป็นในรุ่นของ TRD นั่นเองนะคะ ส่วนหลังคาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวหลังคา black top แบบนี้มาให้อยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าใครที่จับจองคันนี้ไปเนี่ยก็จะได้แถมฟรีนะคะ ยางใหม่เป็นปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ลักษณะของตัวดอกเนี่ยก็จะเป็นแบบเนียบนุ่มนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็คือได้ไปครบๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้ยาวเลยเนาะ ยังไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ในส่วนของตัวด้านมาถึงตัวรถของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยคิ้วกันสาดเนี่ยมีติดมาแล้วทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกมาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดทั้งสี่บานนะคะ ส่วนของตัวมือจับเนี่ยก็จะเป็นมือจับที่ครอบโครเมียมหมดแล้วนะคะ กุญแจอยู่ในระยะเนี่ยก็สามารถกดเปิดประตูรถได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมด้วยกุญแจสองชุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นกุญแจของ TRD สองชุด ปกติเนี่ยเราไม่ต้องนำกุญแจขึ้นมากดเปิดประตูนะคะ แต่นี่หญิงหยิบขึ้นมาให้ดูว่ากุญแจของเรามีครบสองชุดนั่นเอง พอเปิดภายมาดูภายในห้องโดยสารนะคะ การดีไซน์ของรถยนต์ Fortuner TRD เนี่ยเขาจะมาเป็นหนังด้ายแดงนะคะ ตัดกับสีดำ เราก็เดินด้วยตะเข็บด้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เบาะไฟฟ้ามาแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยพรมเข้ารูป หก ลีทั้งคันนะคะ ตัวพรมของเราเนี่ยที่เข้ารูปทั้งคันเนี่ยก็จะมาเป็นด้ายสีขาวตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ทำให้รถยนต์ของเราเนี่ยดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าคราวนี้นะคะมาดูในส่วนของตัวเบาะในส่วนของด้านที่คนขับนั่งเยอะที่สุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะที่คนนั่งเยอะสุดนะคะ แต่เห็นไหมคะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีการทรุดหรือยุบใดๆนะคะ สภาพหนังยังอยู่ในลักษณะดีหมดนะคะ ตะเข็บของเราเนี่ยก็คือเป็นด้ายแดงแบบนี้ทั้งคันนะคะ เป็นสีดำตัดกับด้ายแดงแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้แล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วย Engine Start แล้ว Engine Start ของเราเนี่ยก็จะมาเป็นสวิตช์สีแดงแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของตัว ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะคะ อ่าคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเลขไมล์พร้อมกันเลยว่ารถยนต์คันนี้นะคะ จะมีเลขไมล์การใช้รถเนี่ยไปอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าตอนนี้เนี่ยรถของเราเนี่ยคันนี้ใช้น้อยมากเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้นะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถแวะเข้ามาดูรถจริงที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้เลยนะคะ แล้วก็ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะคะ ใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเอง ตอนนี้นะคะเลขไมล์ของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ คันนี้เนี่ยทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์โตโยต้าให้อีก หมื่น กิโลนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีก หมื่น กิโลนะคะ นี่เลยค่ะ ใครได้ไปเนี่ยก็คือใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ยังไม่ต้องทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือใดๆนะคะ ตัวหน้าจอของเราเนี่ยก็มาทางในเรื่องของตัว Navigator กล้องถอยหลังอะไรมาให้ครบหมดแล้วนะคะ และที่สำคัญ ที อาร์ ดี ของเราคันนี้จะมาพร้อมด้วยเครื่องเสียงของ เจ บี แอล นั่นเอง เป็นเครื่องเสียงอย่างดี ทำให้เครื่องเสียงและอรรถรสในการฟังเพลงของรถคันนี้นะ ต้องเรียกว่ามันสร้างความสุขให้กับเราได้จริงๆ เพราะว่าเครื่องเสียงของยี่ห้อนี้นะคะ ค่อนข้างมีชื่อเสียงชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะ แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติให้แบบนี้เลยนะคะ ระบบภายในตัวรถเนี่ยต้องเรียกว่ามาครบ หมดทุกอย่างแล้วนะคะ คันนี้นี่ ใครสนใจเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ถ้าท่านไหนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกขึ้นมาดูรถจริงที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ยสามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ดูรายละเอียดแล้วเนี่ยสามารถทำเรื่องล็อกรถไว้ แล้วหลังจากนั้นเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านนะคะ และพอไฟแนนซ์ผ่านเราก็มีบริการ จัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อ่าอันนี้ให้ดูภายในห้องโดยสารกันไปก่อนนะคะว่าเบาะหนังใดๆของภายในห้องโดยสารเนี่ยคืออยู่ในสภาพดีหมดเลยนะคะ แล้วอีกจุดเด่นสำคัญนะคะของ Toyota เองเนี่ยตัวสครับเพจของเรานะคะ จะมาพร้อมด้วยคำว่า ที อาร์ ดี สีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นดีไซน์ที่สวยหรูมากนะคะ อันนี้จะเป็นคำว่า ที อาร์ ดี แบบนี้เลยนะคะอ่าคราวนี้เราก็มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ เมื่อสักครู่หญิงให้ดูคร่าวๆไปแล้วเนาะว่าตัวเบาะตัวหลังเนี่ยอยู่ในสภาพดีขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ เบาะหนังตอนหลังของเราเนี่ยไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับหรือย่นใด ๆนะคะ อยู่ในสภาพดีหมดนะคะ นี่เลยค่ะ ผมเข้ารูปของเราสีแดงนี่ต้องเรียกว่าทำให้รถดูสวยหรูแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นจริง ๆนะคะ เข้ากับเบาะหนังของเราเลยนะคะ นี่เลยนะคะอ่าคราวนี้นะคะก็มาถึงในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้าง เริ่มต้นด้วยไฟท้ายก่อนเลยนะคะ ไฟท้ายของเราเนี่ยมีตกแต่งในส่วนของตัวครอบโครเมียมมาให้แล้วนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยเวลามองด้านท้ายเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็สวยหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ สปอยเลอร์เนี่ยเป็นสปอยเลอร์หลังมาพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ สาม แล้ว และก็ตัวสปอยเลอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวหลังคา black top ยาวมาตั้งแต่ตอนหน้านะคะ ยาวมาตั้งแต่ตอนหน้าจนถึงด้านหลังตัวนี้เลยนะคะ เป็นหลังคา black top แบบนี้เลยนะ อ่าแล้วก็ นี่นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ อันนี้เป็นด้านท้ายของเรานะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเปิดได้หลายจุดมากเลยนะคะ ก็คือมีที่คอนโซลด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่ประตูฝาท้ายแล้วเราก็สามารถกดที่สวิตช์ประตูรีโมทอันนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้หญิง กดเปิดโดยใช้ ที่กุญแจอันนี้นั่นเองนะคะ ใช้กุญแจตัวนี้นะคะ เป็นตัวกดเปิดของเรานะคะ นี่เลย อ่าคราวนี้เนี่ยพอเราเปิดฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะคะ เราก็มาดูภายในกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นสวิตช์ในส่วนของสวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้าตอนหลังนะคะ เป็นสวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้าตอนหลัง แล้วก็แผ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็คือใส่มาเพิ่มนะคะ เป็นกันรอยให้นะ เป็นกันรอยสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ หญิงไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม ไฟด้านท้ายของอันนี้นะคะ เวลาส่องลงมาเนี่ยกลางคืนเขาจะเห็นเป็นลักษณะของคำเขียนเป็นคำว่า ที อาร์ ดี เลยนะคะ ไฟด้านท้ายอันนี้นะคะ ก็คือจะ เป็น คำว่า ที อาร์ ดี นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมนะคะ ต้องมองกลางคืนนะคะ เพราะว่ากลางวันเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ รถอยู่ในสภาพดีมาก ซื้อรถกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ทั้งหมดนะคะ อันนี้หัวน็อตเดิมหมดนะคะ หัวน็อตเดิมหมด ตะเข็บเดิมหมด เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ไม่มีรอยโดนไขใดๆนะคะ รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนซื้อรถไม่เป็น ดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมนะคะ รถสวยมากๆ คันนี้ ใครหาอยู่นี่ต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยก็มาถึงในส่วนของราคาพิเศษกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาพิเศษกัน ตอนนี้นะคะ หญิงก็พาไปชมรถยนต์คันนี้ครบทั้งรอบคันแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยก็มาถึงในส่วนของราคาพิเศษกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเจอหญิงก็ต้องเป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยปรับลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โดยคันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยยังคงสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ย คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับหลักร้อยกว่าๆเท่านั้นนะคะ อันนี้คำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเอง ใครสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปเนี่ยก็จะได้แถมฟรีในส่วนของยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์โตโยต้า หนึ่งหมื่น กิโล เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังได้รถสวยๆใช้น้อยแบบนี้ รถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ รถเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำใดๆนะคะ ตัวรถเนี่ยสวยมากจริงๆ ที่สำคัญได้เป็นรุ่นท็อปเครื่องยนต์ สองจุดแปด TRD ด้วยนะคะ คุ้มมากจริงๆ และในวันนี้ก็มาพร้อมกับราคาพิเศษที่หญิงแจ้งไปเมื่อข้างต้นเลยนะคะ ที่สำคัญหากคุณลูกค้าซื้อสดกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หากเป็นซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อจัดไฟแนนซ์กับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าท่านไหนอยู่ใกล้กับร้านเราเนี่ย ร้านเรานะคะ อยู่ใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอ ห่างจากสองจุดนี้โดยประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ แต่ว่าถ้าหากมาไม่ถูกยังไง สามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ เป็นชื่อร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองได้เลยนะคะ ทาง Google Map เนี่ยก็จะพามาถึงที่ร้านเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่านไหนที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบคันนี้นะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ วันนี้เนี่ยยังไงหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้ากับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หญิงขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย